สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด สวหนุนแก้รัฐธรรมนูญ แต่เผยข้อแม้ ย้ำไม่อยากถูกใช้เป็นเครื่องมือ 20 พฤศจิกายน 2565 นายกิติศักดิ์ รัตนวราหะ สว ในฐานะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภา ให้สัมภาษณ์ถึงการพิจารณาญัตติของสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้คณะรัฐมนตรีทำประชามติถามความเห็นของประชาชนต่อการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ว่าการทำประชามติตามกฎหมายประชามติเป็นอำนาจของครม.ร่วมกันกับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.และคณะกรรมการกฤษฎีกา ซึ่งตนนั้นไม่เห็นด้วยที่พรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลเสนอญัตติดังกล่าว พร้อมสนับสนุนให้ทำช่วงวันเดียวกันกับที่มีการเลือกตั้ง เนื่องจากตนนั้นมองว่าการทำประชามติมีสองทางคือก่อนเลือกตั้งหรือหลังการเลือกตั้ง หากทำวันเดียวกับที่มีการเลือกตั้งจากประสบการณ์แล้วอาจจะทำให้ผู้มาใช้สิทธิ์สับสน และการตั้งคำถามประชามติอาจทำให้ประชาชนสับสนได้ อย่างไรก็ดีตนมองว่าถึงเวลาต้องแก้รัฐธรรมนูญแล้วเพื่อลดความขัดแย้งผ่านการตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร.แต่จะทำประชามติเมื่อใด ขอให้เป็นเรื่องของผู้มีอำนาจโดยตรง ส่วนการลงในญัตติที่มีฝ่ายค้านเสนอนั้น ก็ไม่อยากให้เป็นเรื่องของการเมือง หรือให้พรรคใดพรรคหนึ่งใช้เป็นข้ออ้างในการหาเสียงเลือกตั้ง ดังนั้น สวที่มีหน้าที่ลงมติสุดท้าย ส่วนตัวจึงเห็นด้วยกับการทำประชามติ แต่ไม่อยากให้ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง เมื่อถามย้ำว่าการลงมติในญัตติดังกล่าวนั้นจะเป็นไปในทิศทางใด นายกิติศักดิ์กล่าวว่าต้องดูอีกครั้ง ตนไม่อยากให้เป็นข้ออ้างว่าเป็นผลงานของพรรคการเมืองและไปกระทบหน่วยงานอื่น ทั้งนี้เชื่อว่าการประชุมวุฒิสภาเพื่อหารือเรื่องดังกล่าวจะมีการอภิปรายกันพอสมควรก่อนการลงมติว่าจะไปในทิศทางไหน ความคืบหน้าล่าสุด ช่างภาพรอยเตอร์โดนวัตถุแข็งเข้าที่หน้า เผยมีแผลบริเวณตาขวา สื่อนอกเม้นห่วงใย สืบเนื่องจากกรณีกลุ่มราษฎรหยุดเอเปก 2022 เดินขบวนจากลานคนเมือง มุ่งหน้าสู่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสกัดที่หัวมุมถนนดินสอ มีการยิงกระสุนยาง และเกิดการปะทะระหว่างสองฝ่าย รวมถึงการควบคุมตัวผู้ชุมนุมอย่างน้อย 6 ราย ตามรายงานข่าวของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนไปยังสน.ทุ่งสองห้อง บรรยากาศเมื่อเวลาราวๆ 12:15 น.เมื่อ 18 พฤศจิกายน ขณะผู้ชุมนุมพักรับประทานอาหารเที่ยง นายจำนงหนูพันธ์ ประธานขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือฟรีมูฟ ประกาศให้พักเที่ยง รอประเมินสถานการณ์แล้วค่อยประกาศอีกครั้งว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปสำหรับเมนูได้แก่ข้าวสวยราดผัดกระเพราหมูสับและผัดกระเพราปลาตามเลือก ในช่วงเวลาเดียวกันเกิดฝนตกปรอยๆผู้ชุมนุมรายหนึ่งนำพริกแห้งและเกลือเผาในกระทะที่จุดไฟตั้งเตาบนถนนดินสอใกล้แนวกั้นของตำรวจเพื่อสาปแช่งเผด็จการตำรวจเข้าดับไฟและเกิดการปะทะโดยผู้ชุมนุมปาวัตถุใส่จากนั้นมีวัตถุแข็งถูกโยนกลับมาโดนเข้าที่ใบหน้าของสื่อมวลชนหญิงรายหนึ่งซึ่งกำลังถ่ายภาพการเผาพริกเผาเกลือ โดยถูกที่บริเวณใกล้กับดวงตาขวา มีอาการตาแดงและมีเลือดซึมออกมาผู้ชุมนุมช่วยกันนำน้ำสะอาดล้างแผลและเร่งประสานหน่วยปฐมพยาบาลทราบต่อมาว่าสื่อดังกล่าวคือ นางสาวชาลินีธิระสุภะหรือเจนช่างภาพสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานข่าวเพิ่มเติมแจ้งว่าวัตถุดังกล่าวคาดว่าเป็นแก้วทรงกลมถูกเข้าที่ใบหน้าวัตถุแตกเกือบครึ่ง ด้วยน้ำหนักของวัตถุทำให้ปาแล้วโค้งดิ่งลงมาระดับต่ำทำให้โดนช่างภาพที่อยู่แนวหน้าทั้งนี้ช่างภาพคนดังกล่าวนั้นได้ทวีตข้อความผ่านทาง account Twitter ส่วนตัวระบุว่า #ม็อบ 18 พฤศจิกายน 65 ทั้งตัวไม่มีแผลยกเว้นที่ตาขวา หาหมอตาปลอดภัยดีหยุดงาน1อาทิตย์ขอบคุณทุกคนทั้งโทรไลน์แชทขอโทษที่ยังไม่ได้ตอบวุ่นวายมากพร้อมตอบกลับผู้คอมเมนต์ที่ถามว่า อีกหน่อยอาจจะต้องมีแว่นกันกระสุนยางใส่เข้าพื้นที่แล้วครับปลอดภัยไว้ก่อนไว้ว่าเรามีแว่น safety ของช่างก่อสร้างที่ลงพื้นที่ประจำอยู่ค่ะ แต่โดนเบียดจนหล่นไปก่อนเกิดเหตุอันนี้ภาพก่อนเกิดเหตุ1ชั่วโมงอย่างไรก็ตาม ได้มีช่างภาพและผู้สื่อข่าวสำนักข่าวต่างประเทศหลายสำนักร่วมกันคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเป็นห่วงส่งกำลังใจให้อาทิเช่นผู้สื่อข่าวจาก Channel News Asia ที่ระบุว่าหวังว่าคุณจะโอเคดีขึ้นไวๆและรอที่จะได้เจอคุณกลับมาทำงานภาคสนามในโดยเร็วนะขณะที่ช่างภาพอย่าง AFP ได้ระบุว่าสู้ๆพี่สาวพักผ่อนให้อาการดีขึ้นนะเป็นต้นความคืบหน้าล่าสุดอาจารย์ปริญญาชี้ช่องเอาผิดประยุทธ์สลายการชุมนุมม็อบเอเปกไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่สนขั้นตอนทั้งที่พรก.ยกเลิกแล้วจากกรณีที่เจ้าหน้าที่สลายการชุมนุมของกลุ่มราษฎรหยุดเอเปก 2022 หลังเดินขบวนจากลานคนเมืองมุ่งหน้าเข้าสู่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์โดยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสกัดที่หัวมุมถนนดินสออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมีการยิงกระสุนยางและแก๊สน้ำตาทำให้เกิดการปะทะระหว่างสองฝ่ายโดยมีการจับกุมบุคคลอย่างน้อย 25 รายและบาดเจ็บจำนวนมาก ซึ่งล่าสุดอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตรคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้แสดงความคิดเห็นถึงกรณีดังกล่าวโดยระบุว่าการสลายการชุมนุมที่แยกถนนดินสอในวันนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินยกเลิกไปแล้วครับการสลายการชุมนุมในช่วงที่มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ผ่านมานั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เคยต้องทำตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะพ.ศ. 2558 เลยเนื่องจากมาตรา 3 วงเล็บ 6 บัญญัติยกเว้นไว้ว่าพระราชบัญญัติฉบับนี้ไม่ใช้บังคับกับการชุมนุมสาธารณะในระหว่างที่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแต่ ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินได้ยกเลิกไปแล้วโดยมีผลตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมาทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ต้องดำเนินการตามพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะซึ่งจะสลายการชุมนุมได้จะต้องดำเนินการตามมาตรา 21 มาตรา 22 มาตรา 23 และมาตรา 24 จนครบถ้วนก่อนซึ่งสรุปขั้นตอนได้ดังต่อไปนี้ครับ 1. ต้องแจ้งผู้ชุมนุมให้เลิกชุมนุมก่อนวงเล็บมาตรา 21 วรรค 1 2. ถ้าผู้ชุมนุมไม่เลิกชุมนุมเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องไปร้องขอต่อศาลให้สั่งเลิกการชุมนุมตามมาตรา 21 วรรค 2 3. ถ้าศาลเห็นว่าเป็นการชุมนุมโดยมิชอบด้วยกฎหมายและสั่งให้เลิกชุมนุมก็ต้องไปปิดคำสั่งศาลและแจ้งให้ผู้ชุมนุมทราบวงเล็บมาตรา 22 วรรค 4 4. ถ้าผู้ชุมนุมไม่เลิกชุมนุมก็ให้ประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมและกำหนดเวลาให้ผู้ชุมนุมออกจากพื้นที่วงเล็บมาตรา 23 5. เมื่อกำหนดเวลาครบแล้วจึงจะถือว่าผู้ชุมนุมกระทำผิดซึ่งหน้า แล้วถึงจะดำเนินการจับกุมผู้ชุมนุมได้ตามมาตรา 24 ดังนั้นแม้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะอ้างว่าผู้ชุมนุมขออนุญาตใช้สถานที่ชุมนุมเฉพาะที่ลานคนเมืองการเดินไปสถานที่อื่นจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายและได้มีการแจ้งให้ผู้ชุมนุมเลิกชุมนุมแล้วแต่การจะสลายการชุมนุมและจับกุมผู้ชุมนุมได้จะต้องไปขอคำสั่งศาลให้สั่งเลิกการชุมนุมจึงจะดำเนินการสลายการชุมนุมและจับกุมผู้ชุมนุมได้ครับ การสลายการชุมนุมที่แยกถนนดินสอในวันนี้จึงเป็นการใช้อำนาจโดยมิชอบด้วยกฎหมายทั้งยังมีการยิงกระสุนยางโดยไม่เป็นไปตามมาตรฐานสากลที่สหประชาชาติกำหนดไว้ต้องยิงต่ำเท่านั้น ไม่ใช่ยิงตัวหรือยิงตาเช่นนี้ แล้วก็ยังมีการทำร้ายสื่อมวลชนที่ไปรายงานข่าวบาดเจ็บไปหลายคนทั้งที่สื่อมวลชนที่ไปทำหน้าที่นั้นได้ใส่ปลอกแขนสื่อและแสดงตนว่าเป็นสื่อมวลชนแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจ อาจลืมไปว่าประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินถูกยกเลิกไปแล้ว และดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงต้องดำเนินการตามพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะจะไปสลายการชุมนุมหรือจับกุมผู้ชุมนุมโดยไม่ทำตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะไม่ได้ที่จับกุมไปน่ะก็ต้องปล่อยตัวจะอ้างว่าดูแลความปลอดภัยผู้นำประเทศต่างๆที่มาประชุมเอเปกก็ฟังไม่ขึ้นเพราะ สถานที่จัดประชุมอยู่ห่างไปเป็น10 กิโลเมตรครับการสลายการชุมนุมที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายในวันนี้ผมเห็นว่าควรจะต้องมีการดำเนินคดีให้เป็นคดีตัวอย่าง เพื่อมิให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก แล้วควรจะต้องฟ้องนายกรัฐมนตรีด้วยเพราะนายกรัฐมนตรีเป็นผู้บังคับบัญชาสำนักงานตำรวจแห่งชาติตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ และเชื่อได้ว่ารู้เห็นหรืออาจจะเป็นผู้สั่งการด้วยซ้ำเพราะการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญที่เจ้าหน้าที่ตำรวจและนายกรัฐมนตรีจะต้องเคารพ หากมีอะไรที่เกินเลยไปกว่ากฎหมายก็ต้องปฏิบัติกับผู้ชุมนุมตามกฎหมายมิใช่ใช้กำลังโดยผิดกฎหมายและเกินเลยไปเช่นนี้ครับ